มาสูาาางแค่พี่ดาวพันยาไลน์รับกันในวันที่สิบเดือคนแปดปีคริสซองเฮงสาวสี่ับไม่ได้เขาคำว่าปรปนองจุมยิบกองวันใทยสิบรากาโปดเด็ยิบกันท้ายทุ่งลายข่าผภายออกเต้งและภายออกวิง่งเฮ็ดสั่งมาดองในเปินลองตีแน่นอนอยู่ให้แล้วไรก็เลยหันข่าวนนือว่าไล่สี่หวันพุ่นมา เมื่อว่าอยู่ดิ่แขนไปคัดจะสิได้ต้องทำมือในพื้นตี้ให้มันเติบโตแน่นอนจังไก่มานาีพี่นองเาขนางหืปเป็นคคอลายยแลอันเติบโตนคนในพื้นตีว่าแม่ยจุมานสิดโคเขียวยไดยกนลงเขาตายโดยองว่า

วันละพุ้นดีลาบ่ายอยู่ในถึงวันชังหิมเสียงด,ดังมึงหนองแหลไล่ข้าพายออกแต่อันน่เรียกว่าเป็นลองนั่มกัดมาตรานของสื่อหานจันป่าใจอันคมมือกันเสียยืดเบียดพวนหูอันมีรองขี่เน็กเต็กเต็งหาวฮาแยงแยงเฮาไว้ลองในปีนอันไหน มันเปลี่ยนเขา่าอันว่านันเปลี่ยนกว่าย่อการหนึ่งว่าเอากองกว่าแนะ้กถึงเจ็บเราย้อนทางลายย้อนปือว่าจัปนปาตาในเขาก็ดีมีหูเถวห้าผมห,หมุกห้าจึงนั้นเวกาไล่ใจกันเสียแลยืดเก็ดผวนหวนัวอันเียงกันเตะเตยงกันเตะจิงกันเนนข่าเฮียงกอะไหนมันมีหลายกาะ จังไรกองกลางกว่าน้ำไม่อันใด่ีเวียงไรผ่นนานน้ำการทหารของซึโคเขียวันเป็นหลารคนเมืองใต้เฉนจันป่าเต,ตือันยืูแบตพวนหูเขาอันใดเปลี่ยนข่าวดีก็เลยว่าปีดอโหปัญีาอะไรเข้าคาได้แล้หันว่าคนหลงจันตังเหนือนั่นแท้เป่าเป่าเสสเสสเสียเรียบงนการเงินสู่ผู้เขียนเอาเงินดีเพื่อนเฮียการปันเพื่อนกินข้าวไต้ เตุกา์บันเย็นสู่เสื้อในเสื้ออันจันปะตป่องเสเสยยือแบดพวนหูเนี่ยอันนี้มันหลีดีเพ่าะว่าปีนองเขาค่ะเพราะอยู่ดีไร้การพัดหันว่าอันไหนมีพรหลีด่ะอันไหนมีพนจะการที่ยือแบดพวนหหเสียเอาก็เอากลางกว่าจังนนำทั้งหลายมันเปิดรองดีคุยกาอยู่ดีไร่การอะไรถามได้ว่าควอดทิ้งกว่าดีโคไล่้าควอดทิ้งกว่าดีผีแอป้า คเขียวอันยืนแบบกวนโหสิได er, ้ปา่60นั้นกว่าอีไปตีปีไรอนั้นก็ขอถึงมาในโคลายโคลายเขาปิกเขาไอ้ยืเฮาขาก่อฮู้ือว่าอถึงมาตีโคลายซื่อในก็เป็นรองอยู่เว้ยยน่ล่ะเสอาจารย์ปไตก็เป็นลูกหลานผู้นาย เสืออันโคเขียวจันปะไตก็เป็นสิดไดเหมือนกันพอมาข่มกันดังโคไลามาเลยเ,เทียงคุณเฮียงขึงที่ไหนมันดีเมาะกับหัปีนอ,นอ่านเทไรเอออันไหนเนอื่นวันซังวิ่งไล่ขัด่ายออกตั้งนระดัออออบอ่องเขียนยืดเกบ็ดผวนโหอันไหนหยิมยาวันนี้าานี่ป,ปอกหนึ่งปอกสองปอกสามสิบกว่า ซึ่งไตอันกินเงินเปินเฮ็ดมันการยานสู่อยู่ๆเรียนยอมตับปองสูกว,วน,ดน,นดูกหลาไตจันปาไตเจ้าขึ้นตึกขึ้นยืนสึกเอาหน,าออน้าอกเฮ่มากอ่วนดวงเขาทำไล่เงินเหลือนเปล่าส่วนเกี่ยวเออเจันไหนน่ะพี่น้องทั้งหลาย มันอยู่ที่จ้ปาป่าต่าัดหานแหลป่ปองใจนือการสิตัวลรยมันโจตัวลรยมันจะตัว,มตวเมื่อไรก็อยู่ในคลางังหาสิบหกสิบปีบนบ้านนั้นยิบกองกลางในช้งเล่าแต่ตีกินอยู่หลายเอาคนเมืองไทยเอาคนเมืองอย่างไปเอาสังขาเอาขี้หิ่งใจทุกเปียกกรน,นังกุยเขาจะได้มีพลดีสัหดาเพียนดินเมืองนี้ป่านัง สุขหูสุขใจคนเมืองกูเนี่ยป้าภูมิจันตั้งแต่ในยื่นเวรคนหลงนี่ได้จุมบานไทยก็มันจังโวยมันจังโวยก็ลอยลอยและมืองใต้ก็จังเหมามาที่หนึ่งปีดอนตรงไหนเออในจังเลยลาเต็มใช่สื่อสารจันบ่าเตอรนี่อยู่ยาวาคนเมืองใต้ก็ดนทีฮักสิโคขียวันไทยอันเป็นลูกหลานอันถากกันอันอยู่ภายใต้ อันวนเมืองใต้ว่าจังคูเขียวเออให้เขาตายอ่ะให้เขาม่วยเอให้เขาสุดเสียงเออเนี่ยวนเมืองใต้ขคาดว่าอุ่นตาคนหลุงจันจังหนือกาน,นก็ให้เขาป่วยเขาหลบู้สิ้นเนี่ยวันจังคูเขียวเลยว่ได้จังกูโกเสื้ออันจันน่บันไดไดีกว่าจังเขาเฮสันใะ่ ซึบเขาท่อมตั้งหนึ่งอามิงขอององ้อปงจังเมียนเสียอันสันตว์ตาเดิมดูจังหรอกบอกให้จังก็จังป่างผ้าขุนแสงสือเทียนคือใดอันกว่าเฮียตะบีเกี่ยวตะป้บบองจูจ่ใช่ไหอันอยู่จะมานมาทาบสองปี บางคนมึงได้ว่าจังคูเขียวเนี่ยเขาจังสันปนเนื้อเขาไม่จังสันปะไตเท่าหลวงปู่จึงนั้นปีนอหลายเออกับไหนอยู่ดีเสียนไปลอยจังมุยายจังลาบวาเสียอันจันปะไปอันมีลูกร้านถุ่มวันหัวหนายเขาขาอันยืดเวียดพวนหัอันมีรองขี่เน็กเต็กติงแล้วกวนแปลนศูนย์อันสูเฮ็ดอันเมียนยัง สูเเรนจีใจเยลีปันสูปันหลับลีปันตีอยู่ดีเศร้าย้อนอะไรสูมีน้ำกัดยืดแบบกนหลงย่อง่อสูยังไรกองไรกางกว่าตั้งน้ำเลยตั้งหลายอันนี้มันเป็นข่าวดีแน่นนยี่ยงปีนอเจ้าคือมึงสันหลอยตีสมามันก่วนมาวงวงไปแน่นอนเยี่อเใจเย่ออันยืดแบบกหัวหูอันมาเก่าอยู่ วงกางมุนนองเลยไล่ขาดมันมีแทียงไลก็ไหลก้นอยู่จุม้มก้นหลงวันไทยพอผินไต้หลุดพี่ก็พอผินไต้หลุดเยื่อนาตีซ้อนนะคุณสาวสองอพพ่นเตียนนะอันวาใี่นั่นโลเหียดไปด่ะเมือนัางเจ้าสู้ถงลมป่าเฮเล่เฮเล่จอมกูกลางหา้าป๋าฮับเมมานหน้าลูกมานหน้า Phải yung yung khổ khổ sẽ là này. Sẽ là ừ. Ừ. Này. Này thế này, khúc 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 ca khúc khúc tàng sẽ này khúc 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 quân khúc Tây khúc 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 ca khúc Cả khúc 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 Ờ, khúc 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 cháu sưu khúc khúc này khúc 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 ยิบปองกางสิเฮ็ดขุนบ่มีขุนมึงเอาหลังบนเบิ่งสิได้เฮ็ดตือไขยลกนะไทยก่อไทมาไขต่อยก็ยไยไขมัดก็ไรไขยยังให้ก็ไรไทยใจกินเที่ยงหลายก็เยไเจได้เออลองจุ่มวันไทยโคเขียวปีนอ่ะะไรมันเปลี่ยนว้จังไรอะไรไขยมาซาลางเหนียปีนอ่ะเข่าขาลายเสื้ออันจันป่าใต้ยืดแบบขวนโหทุ่งวันสร้าง ไอออกเตียงวิ่งไล่ขาดยำแดดก้นหลวงเขาสิได้ยเอาปองเอากลากว่าน้ำไปอันนั้นแจ่ข่าวลือหลายๆอดีเสียนไายถามือเอวมันไป,มมออนปลองตีกันอยู่เสียนโคเขียนมีต่างทักฐานิสียยือเบ็ดปวดบวนขีน่เน็นนนนตปีกปิ่เลยปนเปลี่ยนกันเท่าเย่างสิดเสียนไปเยาตีกุนชาย มาอกาูมิจุมวานให้หนัเกับปีนอ่นมายย่อเบาคนวานคนเมืองเสีแรกว่าเที่ยงย่อเบาคุ้งเขา้าว่าใจกินหาย่อบาท่สิข้าไปคู่อันนี้ก็หาหกวันยาวย่อกว่าไปปล่อยมาอันย่อกว่านำสีเพื่อนนั้ปีวานขุนชายอันอยู่ในเอื้องวานซาง อันยอบกว่าเจ้านั่นมาเกาะภูมิก็ยอบยอบน้ำสุดขุนชายอันนี้เอาไว้ครับจูม่วมันให้สิไตากาเกาะเท็จโคเขียวปีนออนลายก่อนกันวม่นตึ๊ดใกล้ยอบนะใกล้เปลี่ยนข่าวนะลองตีแน่นอนเนี่ยนมาอกาะภูมิแอขุนชายฮะน้ำพอกฝังจองฮะหิมทางกาปันดิ ตาเสียพี่นาาอ้องเขาว่าเออนี่วันให้หัดยอบไต้ก็หัดมาไต้ก็หัดจอบไต้ก็พอแหมือนเจ้าคือเปินเดน่าลืมเต่มดอกแคเอาเรื่องเราการับอย่างทีพอเปลี่ยนไต้ได้ก็ดันเป็นคาลิเตถุงนี่เขาลงม่ะเอ่อมจะว่าจังเขาเลยล่ะลองตีนเขาปวนเปลี่ยนคนวนัวนคนเมึ่ นาฮือข้าวผลเป็นโหลเฮไทยไถนาะหลูกกว่ามาหลูกกินหลูกอยู่หลูกเท่าควนเมืออะไรทุกข้ามโอกาหรือกูก่รผลเมืองใต้เสด็จมาในปีบองไสนคนเมืองใต้อะไรไปลายใวนอะไรผ่าน,นอะไรยันขึ้นยี่อย,อย,อยู่วันเมืองใดก็ย้อนจุ่มบัตให้กาปเปรตโคเขียวใต้ปายก็อยู่เมืองเป็นปลายมาทำใจปายโคเขียวจุม่มเขาในกำเหลียวปีน้องเขา่าซิกกองสีก่าเขาเนอย่าง เอ้นี่ดิเสียนไปคู่รองตางมัหลีกัะเขาเฮ็ดเตี่ยลองยอบคนเมืองดีวันบุญซ้ายห้ามาก็คู่มีห้าวันสางไล่ะัในก็ไป่อยต่อมาอีวันที่เมื่อวาวันที่เก่าห้องปางลุ่มเทียงหยวย้อนใจงานวันคำพ้องก็ควายงานวานพอควายมันมีเขาใจงานว่าในทุกวันให้ยย้อน ย้อนกูวันปีนอ้อเท่าไในทุงวันจริงเนี่ยย้อนใจงานวันสิ่งกายย้อนปลาข่าวสารตาเล่งกันอันนี้ก็มีมาเมื่อวาห้องบางกลุ่มอย่างเงียบอันในมองนูกเขียววันให้สิ่ไตากาปเดเนียอันเฉยฮ่อเล่นอียวอีดำขึ้นรถขึ้นกาปพราะเป็นได้กลมหูวเขากแก่ปพราะเว็นไต้ไท้ตามกองเสียได้ห้องบางกลุ่ม่ออยะ แาาไม่งป๋มแปมนาะคตะีไรสร้างมันใจงานวาน่เข้าสานะ่ะตีวันจริงหมังจะใหนเทีย่งยงีย่อันนี้มือว่าก็มมีเาอนั้งไหลเออซิตัยโคเขียวกำกวางมาในไายให้สั่งหะตาหาเลี้ยงตองเขาตใส่ปุ้มใส่เน่งเขาบอมีกองก้นมันกองพองหรืออะไรออกขาออกขาเสด็จอะไรปั่นป้อมปัน่นเขาตยืดได้ป้อมยืไดไายก็ใกล้เอายางไพรเรนทะี่หน ở đây chúng ta hay mai gì đó ông ban xin mà bạn đang mày chạy quân bạn quân người không bạn cùng ra bạn cùng mà mừng tay rồi bạn cùng dài mừng lụa bạn cùng do chính khảo sát là bạn cùng quân tay ăn không ạ trai ngàn mà anh này bạn hay này chung tay chung này để ันเมืองก็มุ่งมงังเวลาบรันต์ม,มุมยเวลาบรันตกด้อยเมื่อได้ันรดียอกย่อยมีเผ่าเกี่ยวเขามีเผาเอาถามไหล่ะสังขถามพอมีคนเมืองหล่อนคนหลงหายใจยิงสามป่านเจ็ดแสนเลยมีเผ่าเกี่ยวมีเผ่าเอาคนย้อนสัวเขามวยยอดว่าเป้กินคนหวานคนเมืองกูวันกูเหลือเยอกับกูปีอาจจะปีสองปีหกสิบปีเหมือน กังคูปีกูป right ีพีน้องเออนี่ก็ลองวันให้กันในทุ่งไร้คาห้าวันจริงตรงดับปีน้องเขราขอที่หนึ่งสืบเสียได้เฮาคามาตัวที่โหล้าซึกมันขอนเฮียงกันจำไหมตาหลวงต่อต่างกันมาลูกตั้งนํำจางก็มีหลายหลายเส้นหลายหลายตังเสร็เลยมาดี คนละเอากาหลงดีโคนละโตแล้วกว่าลนตายยันย้อนมาในพื้นดีเขียวตามาความเฮียงอันดีตั้งยันอันน,นี้คนละพื้นดีเขื่อนจอมเตียโตว่ากาหลงซึ่มานในกาสิบสองหมากลหล,ลายอ่ะลำปองมาใน้าหาลำหนึ่งย่อมปีนอน่อนอะไรขวัญถือมาดีตั้งยันวันเมืองทามันว่า เออม่น้ำบว่าเสียนหลายๆนั่นว่ามาละเมือขึงห้ากว่าล้างน้ำรันท่ำใจหรอกรันมาละพื้นดีโคเขียวก็ดีมาละเมืองสูเมืองหนองเดียมาดังวันไฮเส่ก้นกว่น้ำต่างย่างเออในก็ดีอาไม่มันบอกว่าซึ่งไ้จุ่มได้แน่จ้าเมาผมลมมันซึ่งมันปันเฮียงซึ่งมันกินเขียวซึ่มันเฮสังเนี่ยเขียนอีเขาจังเส่ใกล้ถูกไปไหลในยย้อนเปิ้อนหู่ว่าจุ่มวันไฮเนี่ยมันมีตะเปมัน ปีนัง่งอะไรเหตุสังเลิก่กกระท่อมีมันลูกล้องมันมาปั่นจ้าสู้ละมาปันคู่เขียวขับเอาแบบาสูงละ่ะย้อนมันอ้วนมันเป็นลูกน้องมนันแต่ปีมาเปิ้ลหูเสียงนั้นน่ะวันให้ในม้านเฮตุสังหรือว,ว่าเปิ้ลหูหูเหมือนวันอะไรพีนน่น้องอะไรมาในเพราลูกดีโคนล้ำเนี่ยการนำอะไรตั้งหลาย ta 12 sống ta lùng dưới cát thì cô nỉ cả gì làm sao hà làm cát chỉ sống này hoạt thì ngoài đi tàng yang bị đào hao bẩn đấy ba chung mỏng vạn hay dưới này à mau hùng lông tôm vạn vạn này chờ mang đi quả này chờ mang đi thính yang thì là bị đào hao bẩn đối thì này Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video ปีนอกไหรเพราะว่าซึ่งมันคันแหยงเขียมแหยงเอามีเห็นมีแหยงเอาดิโตสุไลขึ้นอ่ะจุ่มวานให้จังออกนาเวียงเมืองใหญ่อเราผมรู้มันกับมางแกนัอะไรเออที่นายพี่น้องเขากวนด้วยซึ่งวันให้สิใจเป่าบปล่าสุดๆนั่นแหะจุ่มกำกองสางลาสางลา วันเมื่อใดไดไมันเตียยตัวหันหลีดีสุดว่าเอาผมลมมันซึกมาเหนือเสียดา,ายสได้ลูกโคลนถึงว่าตั่งยากหนป้อมมีสึได้วันให้เอาผมลมมันป้อมรับผ่านวันให้มันดีกว่าล่ะพี่น้องเข้ามาด้วมันในต่างเสียดาเสียแล้วมึงไดเออมันปองว่าจุ่มวันให้ในอ่เปลี่ยนหูเปลี่ยนตาเสียได้เอาผมลมตัวมัน เธอซึ่มานเขาหลอดพีซึกมานก็เธอเถียมยงหลอดพีลุงล่างนั่งมีซึกมานอันกว่าฮาบิโกกลางมาต่อให้หลอดพีอันนี้จะเป,ป็นโปรีสีอปอบสุดๆส,สือเทียมจังเปลี่ยนลายการหน้าการคึกดอนของสู้เปลี่ยนปากก็ไรปีดอนอะไรจังเปลี่ยนแรกเนี่เนีน่ย สู้เหตุการสังอ่องเหตุการแล้วมีพอลีล่ะเชื่อใจวันมึงเหตุการอะไรเอ๊จุ่บบานไฮโคเขียวป่าจะสู้มาต่อการเท่าอ,าอ,อ่นผลเรผ่อดูว่าผลงานเนี่ยไทยละ่ะเอาค่ารเสียดกว่าโตเมมานัาหนานะลุกมานัาหนานะคือมาไมด้เป็นที่ไหนอันนี้ผลงานเ,าเนาท่าเออเนี่ยคราดีลาเนี่ยปีหน้าไหผลงาน อันเขาเฮ็ดไรดอเมอมันดอลูกมันคือม,นอม,นมนนันแล้วเอาผมลงมันดับซึมมันเขาเฮ็ดที่ไหนอะไรโคกเขีวจุมมันให้สิไตกาโปเด็กอ,อันหัวนักพอตัว,ตว,ตวการเขานั่นมัน,ปนไปที่ไหนมีกัน่ายางจุมมันให้หอันเขาแก่แลนเขียนนักปีเ,จะจะเดียวเขาเทียนใจกับวุ่นด้ยมันดีกว่าอะไรจี๋ ลูกนำจ้างมาโคล้ลาก้าหลงหลายหลาโคลมได้เ,เป็นอาหารเป็นตึรงสิ่อเอาดนเค่งสิ่โคล้ลมได้เป็นดีควนเฮียงเสดมุงนาึ้นนั่น่ยกว่าได้ยังป้อ,อมอลไรพาเยป้าจุม,มาไท้อันที่โหเล็กดีตาเสดเอาผมลงมันนั้นบัดเดีให้ดีกว่าไรเออดนีนายบินเอาเขาวนเลยละ จึงฮีก็จุ้มวันให้เอาโฮมรวมวันปองข่าววานาันว่าหลอดเพีย่ยวน่ะบีไอดงเขาเอาเราเราก้ามาอะไรเลยเจได้ได้เขาเดี๋ยวเอาปุ่นพอนไปเวกายอย่าปียื้มวันให้เขาก็พ่อยันเลยจุ้มวันให้ที่นาทเนหูปากเต็มปีดาซจ้าวคือหนึ่งสิร้อยเจียงฮีก็มันเป็นตะปีโจมันอันวันนั้นเปิ้ลบ่อคู่กันเต็มเลยเ่อาใจอมเนียนเออในก็ข่าวสองพ้อสองตอนมาดอดไหลชาลาในซาเบียงนี่ปีดาวปันเฮียงว่า chung bàn hay dư cái tay thùng lai khác và sang dòng Giống... xích màn án lục năm trăm mắt của làm lúc của làm gì đây quả tăng gian ca lũng sao hà lâm ca lũng xin sông mặt hoàn hay toàn áo hùng đông quý bao xích hoàn hay mẫu hùng đông này khá quả ตรงดักปีออน,น้อนอะไรสองภูขามอือนกั